นิมนต์พระภิกษุสามเณรเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระมหาเจดีย์ทัตตชีโวโดยพร้อมเพรียงกัน กราบ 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 ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน โย โสมภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปุญชยามา สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัญชิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรคุกตาปันนาการภูนเตปฏิคันหาตุ อัมหากังเทียคารตังหิตายาสุขายา อาระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอธิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมยังพุทธสาภควโต บุปภาคณมการังกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตั้งใจกล่าวถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งโดยพร้อมเพรียงกัน พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เมื่อเราทุกท่านได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ทุกท่านน้อมใจหยุดนิ่ง ลงไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ตะล่อมใจให้นุ่มนวลละมุนละไม หยุดใจนิ่งๆอย่างเบาๆสบายๆ ให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส ตามระลึกนึกถึงบุญที่เราทุกท่านตั้งใจทำตลอดมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความปีติและปลื้มใจ ให้มีพระมหาเจดีย์ทัตตชีโวพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ น้อมใจหยุดนิ่งถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ ถึงมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล ด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา น้อมใจของเราให้หยุดนิ่งให้ใสให้สว่างให้สะอาดบริสุทธิ์ มีเรื่องมหัศจรรย์ของพระรังสีสัญญกะเถระ ผู้เจอพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณ เรื่องมีอยู่ว่า ในยุคของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ท่านออกบวชเป็นดาบส อาศัยอยู่ในหิมวันตบรรพต วันหนึ่งท่านเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เหาะผ่านไปทางอาสมเห็นพระฉับพรรณรังสี เปล่งออกจากพระวรกาย จึงบังเกิดความเลื่อมใสในพุทธ รังสี คิดว่าสมณะนี้งามจริงหนอ รัศมีก็สว่างไสว ยังใจเราให้แช่มชื่นนัก ชะรอยสมณะนี้จะ เป็นพระพุทธเจ้า ดังที่เขาร่ำลือกัน คิดแล้วก็ไม่รอช้ารีบประคองอัญชลีนอบน้อมถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ด้วยบุญนั้น เมื่อท่านละโรคก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วบุญยังหนุนส่งให้เวียนวนอยู่ในเทวโลกทั้ง6ชั้นไม่เคยพลัดตกไปในอบายภูมิเลย จนมาถึงในพุทธกาลนี้ท่านได้บังเกิดในตระกูลเศรษฐี พอโตเป็นหนุ่ม บุญในตัวก็ตักเตือนให้เห็นโทษภัยของการอยู่ครองเรือน จึงออกบวชบำเพ็ญเพียรไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ครั้นบรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ใคร่ครวญว่า บุญอันใดหนอที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ จึงระลึกย้อนอดีต และพบการสร้างบุญที่ทำด้วยจิตอันเลื่อมใส ที่ไม่มีประมาณ จึงเปล่งอุทานด้วยความโสมนัสว่า เราอาศัยอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ เรานุ่งห่มหนังสัตว์ได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระชวีวันดังทองคำ ดุจพระอาทิตย์แผดแสง เสด็จเข้าป่างดงามเหมือนพญารังมีดอกบาน เรายังจิตให้เลื่อมใสในพระรัศมี แล้วนั่งกระโยงประนมมืออัญชลี ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่า วิปัสสีด้วยเศียรเก้า ตลอด91 กัปเราไม่เคยพลัดตกไปสู่สุคติเลย เราสมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหก นี้เป็นผลแห่งความเลื่อมใสในพุทธ รัศมีท่านสาธุชนทั้งหลาย นี้คือตัวอย่างของนักสร้างบารมีที่มีความเลื่อมใส ศรัทธาในพระรัตนตรัย เพียงแค่นำผักตบสีแก้วมรกตไปบูชาพระเจดีย์เพียงครั้งเดียวยังได้บุญมากมายหลายภพหลายชาติ ส่วนผู้ที่ได้ลงมือสถาปนาพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว ด้วยตนเองคงไม่ต้องพูดถึงว่าจะได้บุญกันขนาดไหน อีกทั้งพวกเรายังได้มีโอกาสบูชาพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวัน จะก่อให้เกิดอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่มีประมาณ หลวงพี่ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่าน ให้พร้อมใจกันไปชักชวนมวลญาติมิตรพี่น้องเพื่อนพ้องทั้งหลาย ให้มาบูชาสักการะพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชามหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร เชื่อมั่นลงไปได้เลยว่าหากมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลาย มีจิตเลื่อมใสได้กระทำการบูชาสักการะพระมหาเจดีย์ทัตตชีโวแล้ว อบายภูมิทั้งสี่จะต้องว่างสุคติภูมิจะต้องเนืองแน่นอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านกระทำจิตให้เลื่อมใสอย่างไม่มีประมาณ น้อมนำดอกไม้ของหอมเครื่องสักการะบูชาและโคมไฟประทีป มากันให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ หยุดลงไปในกลางของกลางนอบน้อมบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาแด่มหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมาร ด้วยจิตที่เลื่อมใส ท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ลำดับต่อไปนิมนต์พระภิกษุสามเณร เรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านตั้งใจอธิษฐานจิตโดยพร้อมเพรียงกัน ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุปภาคณมการังกโรมเส นะโม
โมตัส
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ร่วมใจกันบูชาสักการะ
ร่วมใจกันปูสักการะ
พระมหาเจดีย์ทัตตชีโว
พระมหาเจดีย์ทัตตชีโว
พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มาตามระลึกถึง
มาตามระลึกถึง
คุณของพระรัตนตรัย
คุณของพระรัตนตรัย
คุณของพระธรรมกาย
คุณของพระธรรมกาย
อันนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน
อานับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน
คุณของมหาปูชนียาจารย์
คุณของมหาปูชนียาจารย์
พระเดชพระคุณ
พระเดชพระคุณ
พระมงคลเทพมุน
พระมงคลเทพมุน
ี สดจันีทสโร
สดจันทสโร
และด้วยบุญกุศล
และด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งใจจุดประทีปโคมไฟ
ตั้งใจจุดประทีปโคมไฟ
ถวายดอกไม้ของหอม
ถวายดอกไม้ของหอม
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา
ได้เกิดในบวรพระพุทธศาสนา
ในตระกูลสัมมาทิฏฐ
ในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ิ มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย
มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย
เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต
เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต
คิดสอนตนเองได้
คิดสอนตนเองได้
คนภัยพาลอย่าได้มาก้ำกาย
คนภัยพาลอย่ามาก้ำกาย
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
อย่าได้ไปทำร้ายใคร
อย่าได้ไปทำร้ายใคร
และใคร
และใคร
อย่าได้มาทำร้ายข้าพเจ้า
อย่าได้มาทำร้ายข้าพเจ้า
ให้เข้าใจกฎแห่งกรรม
ให้เข้าใจกฎแห่งกรรม
มุ่งทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น
มุ่งทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
ทั้งวิบัติปัสสิทธิ์
วิบากกรรมวิบากมาร
วิบากกรรมวิบากมาร
อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต
อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต
ให้มารายหายสูญ
ให้มลายหายสูญ
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้เจริญยิ่งด้วย
ให้เจริญยิ่งด้วย
อายุวันนะสุขภระ
อายุวันนะสุขภาระ
ปฏิภาณธนสาร
ปฏิภาณสาร
บริวารสมบัติ
บริวารสมบัติ
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ศีลสมาธิปัญญา
ศีลสมาธิปัญญา
วิมุตติ
วิมุตต
และวิมุตติญาณทัศนะ
ิ และวิมุตติญาณทัศนะ
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ที่เลิศมนุษย์สมบัติ
ทิพยสมบัติ
ทิพยสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีญาณทัศนะกว้างไกล
มีญาณนะกว้างไกล
มีดวงตาสุขใส
มีดวงตาสุขใส
ทั้งมังสาจักสุ
ทั้งมังจักจักส
ทิพยจักสุ
ุ ทิพยจักส
สมณจักสุ
ุ สมันจักส
ปัญญาจักสุ
ุ ปัญญาจักส
และธรรมจักสุ
ุ และธรรมจักส
รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด
ุ รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
บังเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
บังเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
ได้สำเร็จวิชาสาม
ได้สำเร็จวิชาสาม
วิชาแปดประการ
วิชาแปดประกา
อาภิญญาหก
ร อภิญญาหก
ปฏิสัมภิทญาณสี
ปาสามพิ่ทายานสี
วิ่โมกข์แปด
วิโมกข์แปด
และจารณะ 15 อย่างสะดวกสบาย
และจารณะ 15 อย่างสะดวกสบาย
มีธรรมะสว่างไสว
มีธรรมะสว่างไสว
ได้สร้างบารม
ได้สีร้างบารม
ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์
ี ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี
จงเป็นผลสำเร็จ
้ จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจา
ของพระสัม้มาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระอง
ทุกๆพระองค์
ค์ จงทุกประการเทิน
จงทุกประการเทอญ
นิพพานปัจจโยโหต
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ุ ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอธิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ตั้งใจกราบพระมหาเจดีย์ทัตตชีโวโดยพร้อมเพรียงกัน กราบ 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 ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน สาธุ